เมื่อเราบังเกิดใหม่แล้วชีวิตคริสเตียนที่เหลือก็คือการเรียนรู้ที่จะเดินฝ่ายวิญญาณ คืออะไร เราเป็นวิญญาณเรามีจิตใจ และเราอยู่ในร่างกายที่โลกเห็นเราก็คือโลกเห็นร่างกายเรา โลกอาจจะรับรู้ได้ถึงอารมณ์ความรู้สึกของเราผ่านจิตใจของเราแต่โลกไม่เห็นวิญญาณของเรา เราเองก็ไม่เห็นวิญญาณของเราแต่เราต้องเชื่อว่าวิญญาณเราเป็นอย่างที่พระคัมภีร์บอกว่าเป็น พระวจนะพระเจ้าคือกระจกที่ส่องไปสู่โลกของวิญญาณว่าวิญญาณเราเป็นยังไงเราบังเกิดใหม่ที่วิญญาณชีวิตที่เหลือก็คือใช้ชีวิตจากวิญญาณออกมาครอบครองจิตใจออกมาครอบครองร่างกายเป็นการประพฤติการกระทำที่เปลี่ยนสถานการณ์ นั่นคือชีวิตคริสเตียนจริงๆแล้วไม่ได้สลับซับซ้อนอะไรเลย ก็คือใช้ชีวิตด้านวิญญาณออกมาถ้าฝ่ายธรรมชาติก็คือใช้ชีวิตจากข้างนอกเข้ามา ฝ่ายวิญญาณคือใช้ชีวิตจากข้างในวิญญาณออกมา พระเจ้าได้ทำทุกอย่างสำเร็จแล้วในวิญญาณของเราเมื่อเราบังเกิดใหม่เรารับชีวิตของพระเจ้า ที่เหลือก็คือให้ชีวิตฝ่ายวิญญาณครอบครองชีวิตธรรมชาติ ครอบครองสถานจิตใจ ก็คืออารมณ์ความคิดความรู้สึกเราควรจะเหมือนที่พระเจ้าบอกว่าเราเป็นในวิญญาณในวิญญาณเราเป็นคนยังไง ดูพระวจนะค่ะในวิญญาณเราทำได้ทุกอย่างในวิญญาณเราเป็นคนที่ร่าเริงแจ่มใส มีความยินดีของพระเจ้ามีสันติสุขมีความรักใช้ชีวิตนั้นออกมาในวิญญาณเรามีการรู้จักบังคับตนมีความเมตตาทำดีมีความเชื่อทุกอย่างอยู่ในวิญญาณหมดเลยใช้ชีวิตนั้นออกมา แม้ว่าไม่สลับซับซ้อนอะไรแต่มันก็ไม่ได้ง่าย แต่ก่อนเราเคยให้อารมณ์ความรู้สึกประสาทสัมผัสครอบครองเราก็คือเราเชื่อสิ่งที่เราเห็นเราเชื่อสิ่งที่เราฟัง นั่นคือการใช้ชีวิตโดยประสาทสัมผัสครอบครองแต่เดี๋ยวนี้เราต้องปรับใหม่มาใช้ชีวิตโดยให้สิ่งที่มองไม่เห็นครอบครองให้พระวจนะพระเจ้าครอบครองให้สิ่งที่พระเจ้าบอกว่าฉันเป็นฉันทำได้ฉันมีครอบครองนั่นคือจุดที่ยากเพราะว่ามันง่ายที่คุณจะรับรู้โลกภายนอกเพราะคุณรู้สึกเพราะคุณเห็นเพราะคุณสัมผัสคุณหนาวคุณร้อนคุณกลัวคุณรู้สึก ร่างกายก็บอกว่าฉันไม่สบายไข้ขึ้น คุณรู้สึกได้ แต่คุณไม่รู้สึกเมื่อพระวจนะบอกเมื่อวิญญาณบอกว่าฉันสบายดีโดยบาดแผลของพระองค์ฉันได้การรักษาหายแล้วฉันทำได้ทุกอย่าง คุณไม่รู้สึกคุณไม่ได้ยินด้วยหูของคุณคุณต้องใช้ความเชื่อในพระเจ้าที่ตรัสเท่านั้นนั่นคือจุดที่ยาก คริสเตียนเป็นคนที่เดินด้วยความเชื่อไม่ใช่เดินด้วยตาเห็น เราจะต้องเรียนรู้ที่จะรับรู้วิญญาณของเราด้วยความเชื่อในพระวจนะพระเจ้าโดยที่ไม่รู้สึกอะไรเลย พระเยซูตรัสว่าถ้อยคำของพระองค์คือวิญญาณและคือชีวิตถ้าเราอยากจะรู้ว่าวิญญาณเราเป็นยังไงดูที่พระวจนะพระเจ้า คริสเตียนจำนวนมากใช้ชีวิตประสบความตายเจ็บป่วยอ่อนแอล้มเหลวเหน็ดเหนื่อยเพราะเขาใช้ชีวิตจากข้างนอกเข้ามาข้างใน แต่ชีวิตนิรันดร์อยู่ข้างในวิญญาณถ้าคุณเรียนรู้ที่จะปลดปล่อยชีวิตนิรันดร์ ทุกส่วนของคุณทั้งจิตใจและร่างกายจะเต็มไปด้วยชีวิตของพระเจ้า คนส่วนใหญ่ก็ใช้ชีวิตไม่ค่อยจะตามวิญญาณสักเท่าไหร่ใช่ไหมฮะ นั่นเราใช้ชีวิตตามเนื้อหนังมานานและนั่นคือสิ่งที่ยากที่ต้องฝึกใหม่ยากอบบทที่หนึ่งข้อยี่สิบสามถึงยี่สิบห้าพูดถึงบอกว่าพระวจนะพระเจ้านั้นคือกระจกฝ่ายวิญญาณ เราส่องกระจกธรรมชาติเราเห็นร่างกายส่วนข้างนอกสุดของเรา เราส่องพระวจนะพระเจ้าเราเห็นวิญญาณส่วนในสุด ทางเดียวที่เราจะรู้ได้ว่าตัวตนของเราเป็นยังไงก็คือการเชื่อพระวจนะพระเจ้าเท่านั้น เปลี่ยนจากการเดินด้วยประสาทสัมผัสด้วยความรู้ความเข้าใจของตัวเอง ไปสู่การเดินด้วยความประจักษ์แจ้งหรือความรู้ของพระเจ้า ในสองโครินธ์บทที่ห้าข้อเจ็ดบอกว่าเราดำเนินโดยความเชื่อมิใช่ตามที่ตามองเห็น เราดำเนินด้วยความเชื่อมิใช่ตามที่ตามองเห็น ถ้าคุณใคร่ครวญแต่พระเจ้าพระเจ้าคือใจซึ่งปักอยู่กับวิญญาณคือชีวิตและสันติสุข ใจซึ่งปักอยู่กับเนื้อหนังคือความตาย อธิบายคำว่าเนื้อหนังอีกครั้งนะคะ ถ้าคุณใช้ชีวิตตามประสาทสัมผัสยอมให้สถานการณ์ยอมให้ความรู้สึกยอมให้ประสาทสัมผัสบอกว่านี่แหละคือความจริง เราเรียกว่าเนื้อหนัง เนื้อหนังไม่ได้หมายความว่ามีชู้ทำบาปล่วงประเวณีลามกสกปรกไม่ใช่ค่ะเนื้อหนังก็คือยอมให้ประสาทสัมผัสนำชีวิตนำการตัดสินใจของเขานั่นคือเนื้อหนังคนในโลกนี้ก็เนื้อหนังอยู่แล้วเพราะเขายอมให้ข่าวเป็นตัวกำหนดตอบสนองทุกอย่างเลยที่เขาบอกเพราะเขาไม่มีทางอื่นเขาไม่ได้มีชีวิตนิรันดร์อยู่ข้างในเขาแต่คริสเตียนก็สามารถเป็นแบบคนในโลกได้เราเรียกว่าคริสเตียนเนื้อหนังก็คือเดินตามความรู้สึกตัวเอง พระเจ้าช่วยลูกด้วยพระเจ้าช่วยไปตั้ง สองพัน ปีแล้วค่ะโอ้พระเจ้ารักษาลูกด้วยรักษาไปตั้งนานแล้วค่ะแต่เขาเดินตามความรู้สึกเขาไม่เชื่อพระเจ้าสักที ถ้าคุณอยากจะมีชีวิตที่เห็นผลเป็นพระพรมีชัยชนะต้องเรียนรู้ที่จะเดินตามฝ่ายวิญญาณเราเรียกว่าเป็นคริสเตียนวิญญาณ ในพระคัมภีร์ในสองโครินธ์บทที่ห้าข้อเจ็ดบอกเราบอกว่าเราดำเนินโดยความเชื่อความเชื่อเป็นเรื่องของวิญญาณเพราะว่าคุณเชื่อในสิ่งที่คุณมองไม่เห็นพระเจ้าอยู่ไหนก็ไม่รู้แต่ฉันเชื่อว่ามี ฉันมีแรงฉันมีกำลังฉันก็ไม่เห็นไม่รู้สึกนะแต่ฉันเชื่อว่าฉันมี และฉันก็ใช้มันออกมานั่นคือคนที่เดินตามความเชื่อไม่ใช่ที่ตามองเห็น ดังนั้นเนี่ยต่อแต่นี้ไปสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือเริ่มให้พระวจนะพระเจ้าสิ่งที่พระเจ้าบอกว่าเราเป็นใครในพระคริสต์เป็นฐานความคิดของเราเป็นฐานการประพฤติของเราเป็นฐานแห่งตัวตนของเรา ความเชื่อพูดความเชื่อทำตามที่พระคัมภีร์บอกว่าฉันเป็น ให้พระวจนะพระเจ้านำความคิดค่ะ เป็นฐานของความคิด ให้ทุกวันในชีวิตคุณเป็นความจริงนั้น คิดซึ่งนิดค่ะว่าสิ่งที่พูดนั้นมันจริงหรือเปล่า มันจริงในชีวิตวิญญาณนี่หรือเปล่า ชีวิตคุณจะไม่เปลี่ยนนะคะถ้าคุณไม่เปลี่ยนคำพูด ชีวิตเราจะไม่เปลี่ยนนะคะถ้าเราไม่เปลี่ยนการประพฤติ เพราะคุณจะต้องเป็นคนนั้นออกมา ถ้าคุณไม่เป็นออกมาคุณหวังว่าเมื่อไหร่มันจะเป็นเหรออ๋อรอพระเจ้าเปลี่ยนอยู่พระเจ้าเปลี่ยนไปตั้งนานแล้วอ่ะตั้งแต่คุณบังเกิดใหม่อ่ะคุณมีชีวิตใหม่แล้ว เป็นออกมาเสียทีนั่นก็คือแค่เท่านั้นน่ะเจ้าคริสเตียนไม่ได้สลับซับซ้อนอะไรนะ คุณเป็นคนใหม่เหมือนกับพระเยซูเปียบเลย แต่ปัญหาคือคุณมีสองความคิด คุณมีวิญญาณเดียว แต่คุณมีสองจิตใจ จิตใจของพระคริสต์อยู่ในวิญญาณกับจิตใจธรรมชาติที่เป็นซากเก่าของเรา ต้องเปลี่ยนความคิดให้ได้ ถ้าไม่เปลี่ยนความคิดคุณจะเป็นคนสองใจอยู่นั่นเอ๊ะเดี๋ยวหายแล้วเดี๋ยวไม่หายเดี๋ยวทำได้เดี๋ยวทำไม่ได้เดี๋ยวรอดเดี๋ยวไม่รอด จนกว่าเมื่อไหร่คุณตัดสินใจว่าฉันจะใช้ชีวิตเดียวละก็คือเชื่อพระเจ้าเท่านั้น ทำลายป้อมความคิดจอมปลอมที่ตั้งตัวขึ้นขัดขวางความรู้ของพระเจ้าความรู้ของพระเจ้าบอกหายแล้วเจ้าความคิดจอมปลอมบอกไม่หายความรู้ของพระเจ้าบอกทำได้ฉันเป็นคนใหม่ความคิดจอมปลอมบอกทำไม่ได้เหมือนเดิม ทำลายมันด้วยพระวจนะพระเจ้าและคุณจะเป็นคนใจเดียวและคุณจะสามารถรับสิ่งดีๆที่พระเจ้าใส่ไว้ในวิญญาณเรียบร้อยแล้วออกมาได้ นั่นคือชีวิตคริสเตียน กาลาเทียบทที่ห้าข้อสิบหกถึงสิบแปดพูดอย่างนี้นะคะบอกว่า แต่ข้าพเจ้าขอบอกว่าจงดำเนินชีวิตตามฝ่ายวิญญาณฝ่ายวิญญาณคือใช้ชีวิตจากข้างในออกมา จงดำเนินชีวิตตามฝ่ายวิญญาณและท่านจะไม่สนองความต้องการของเนื้อหนังเนื้อหนังคือการใช้ชีวิตที่ประสาทสัมผัสครอบครองประสาทสัมผัสนำหรือสถานการณ์นำใช้ชีวิตที่ตาเห็นเพราะว่าความต้องการของเนื้อหนังต่อสู้กับวิญญาณ และวิญญาณต่อสู้เนื้อหนังทั้งสองฝ่ายเป็นศัตรูกัน ดังนั้นสิ่งที่ท่านทั้งหลายปรารถนาทำจึงกระทำไม่ได้ในวิญญาณเราอยากทำดีมากเลยอยากเป็นพรอยากช่วยเหลือจิตใจบอกอย่าเลยช่วยไปไม่รู้กี่ครั้งแล้ว อย่าเลยไม่ต้องไปอธิษฐานหรอกโรคเขารักษาไม่หายหมอบอก แต่วิญญาณบอกคนไหนเชื่อหมายสำคัญเหล่านี้จะเกิดขึ้นคือเขาไปวางมือบนคนไข้คนป่วยแล้วคนเหล่านั้นจะหายดี ต่อสู้กันอยู่ วิญญาณคุณเป็นคนใหม่เป็นคนชอบทำเป็นคนที่อยากจะทำดีตลอดเวลาเป็นคนที่อยากจะเป็นพรเป็นคนที่รักเป็นคนที่น่ารักมากๆเลยค่ะสวยงามมากๆแต่มันออกมาไม่ได้นั้นคุณต้องเปลี่ยนความคิดให้ได้คิดเหมือนพระเจ้าเมื่อไหร่สิ่งที่อยู่ข้างในคุณจะสามารถออกมาได้ มันมีความขัดแย้งกันระหว่างเนื้อหนังกับวิญญาณ ทุกวันมีสงครามนี้เกิดขึ้นในความคิดเราว่าเราจะให้เนื้อหนังครอบครองหรือจะให้วิญญาณครอบครอง ถ้าคุณไม่มีพระวจนะเลยคุณจะโน้มเอียงไปทางเชื่อฟังสิ่งที่คุณเห็นสิ่งที่คุณได้ยินสิ่งที่คุณรับรู้ด้วยประสาทสัมผัสมันเป็นปกติเพราะซากเก่าของคุณอ่ะคุณฝึกตัวคุณเองมากี่ปีแล้วอ่ะกว่าที่คุณจะมาบังเกิดใหม่อ่ะมันถูกโปรแกรมผิดมาตลอดคุณต้องโปรแกรมมันใหม่ แต่คุณไม่ได้เป็นสองคนนะคะเป็นทั้งคนเก่าคนใหม่ไม่ใช่นะคะธรรมชาติเก่าฉันอยู่มันตายไปแล้วค่ะธรรมชาติเก่าข้าพเจ้าถูกตรึงที่กางเขนแล้วพร้อมกับพระคริสต์ไงแต่ข้าพเจ้าก็ยังมีชีวิตอยู่แต่ไม่ใช่ข้าพเจ้าเองนะมีชีวิตอยู่แต่เป็นพระคริสต์ต่างหากที่ทรงอยู่ในข้าพเจ้าและชีวิตที่ข้าพเจ้าดำเนินอยู่ทุกวันนี้ข้าพเจ้าดำเนินโดยความเชื่อของพระบุตรของพระเจ้าผู้ได้ทรงรักข้าพเจ้าและประทานพระองค์เองให้กับข้าพเจ้า เราไม่ได้เป็นคนสองคนนะเราไม่ได้เป็นคนบ้านะคุณเป็นคนคนเดียวแต่มีซากเก่าอยู่ คือพอเวลาเราตายเนี่ยวิญญาณก็ออกจากร่างร่างมันยังอยู่ในโลกนี้ใช่ไหมฮะตัวเก่ามันไม่อยู่แล้วฮะแต่ซากมันอยู่และไอ้ซากนี้มันคุ้นเคยมันถูกฝึกให้พูดแบบนี้มาตั้งนานอ่ะถูกฝึกให้พูดว่าโอ้ยไม่ค่อยมีแรงเหนื่อยเออจะรอดไหมเนี่ยคราวนี้ตายแน่ตายแน่ตายแล้วตายแล้ว ถูกฝึกมาแบบนี้แต่ไม่ได้หมายว่าตัวเก่ายังอยู่นะคะเป็นซากมีคนหนึ่งเขาทำงานอยู่ที่ห้องเก็บศพวันหนึ่งระหว่างทำงานอยู่เขาก็ชักศพออกมาแล้วก็หันมาทำอย่างอื่นหันมาอีกทีศพลุกขึ้นมานั่งอ้าปากแขนห้อยอยู่ข้างๆเขาบอกแทบจะกระโดดตึกหนีก็รีบออกมาจากห้องนั้นไปตามเจ้าหน้าที่ที่รู้เรื่องบอกมาช่วยเช็คหน่อยว่าเขายังไม่ตายนะ เจ้าหน้าที่ก็มาบอกว่าเวลาวิญญาณออกจากร่างเวลาคนเราตายแล้วอ่ะมันจะมีไฟฟ้าในร่างกายที่มันยังคงค้างอยู่ดังนั้นเนี่ยกล้ามเนื้อมันอาจจะกระตุกหรืออะไรได้เขาก็จะลุกขึ้นมานั่งนั่นแหละแต่ว่าเขาไม่อยู่แล้วเขาไปแล้ว งั้นเหมือนกันนะ <laughs> เวลาที่เราบังเกิดใหม่เนี่ยมนุษย์เก่าถูกตรึงพร้อมกับพระเยซูมันไม่รอดค่ะมนุษย์เก่าตายแน่ๆมันตายไปแล้วแต่ปัญหาคือมันยังเหลือร่างกายนี้ไว้ ซึ่งร่างกายนี้คุ้นเคยกับการทำสิ่งเก่าๆสิ่งเดิมๆจึงเป็นความสำคัญเร่งด่วนที่สุดที่คริสเตียนต้องเปลี่ยนความคิดให้ได้อาณาจักรของพระเจ้าอยู่ข้างในพระเยซูบอกแผ่นดินสวรรค์อยู่ข้างในท่าน อาณาจักรของข้างนอกที่ตาเราเห็นเป็นอาณาจักรของมาร มารทำงานมีอิทธิพลผ่านสิ่งที่เราเห็นสิ่งที่เราดูสิ่งที่เราฟัง ถ้าเราโน้มเอียงไปทางเชื่อทุกอย่างที่เราเห็นที่เรารับรู้ด้วยประสาทสัมผัสเรากำลังเข้าทางมารให้มันใส่ความคิดความกลัวให้กับเราเพื่อจะทำงานลักฆ่าและทำลายในชีวิตเราได้ อาณาจักรของมารเป็นอาณาจักรของเนื้อหนังมาทำงานผ่านเนื้อหนังผ่านสิ่งธรรมชาติและมันกำลังล่อลวงเราไม่ให้เชื่อพระเจ้าด้วยการให้เราเห็นให้เราได้ยินสิ่งที่ขัดกับพระวจนะพระเจ้าเพื่อจะบอกว่าพระวจนะพระเจ้าไม่จริง นี่คือการต่อสู้ที่ดุเดือดการต่อสู้นี้เป็นการต่อสู้ภายใน พระคัมภีร์ในโรมบทที่แปดข้อแปดบอกว่าเราไม่สามารถจะมีชีวิตที่พระเจ้าพอพระทัยได้ถ้าเราเดินในเนื้อหนังฉะนั้นคนทั้งหลายที่อยู่ฝ่ายเนื้อหนังจะเป็นที่ชอบพระทัยพระเจ้าก็หาไม่ได้ไม่ได้บอกว่ามันยากนะมันเป็นไปไม่ได้เลย นั่นหมายความว่าเราจะต้องระบุให้ได้ว่าเป็นเนื้อหนังหรือเป็นวิญญาณและจัดการกับมัน เอ๊ะฉันมาใช้ชีวิตเนื้อหนังอยู่เนี่ยไม่ได้ไม่ได้เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน มีสติค่ะ เพราะว่าบางคนเราใช้ชีวิตเก่ามานานซากเก่ามันค้างอยู่ต้องเหมือนคอมพิวเตอร์ค่ะล้างเครื่องโปรแกรมมันใหม่ ขอบคุณ